ใครมา สตาร์ท ไออุ่น พี่โอมมา สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อแตงนะคะ แล้วก็เป็นแฟนของพี่คนนี้ พี่สวยจังเลย ขอบคุณค่ะ จะมานอนที่นี่เหรอ ใช่ มีห้องปะ ไม่มีห้องเหลือแล้วอะงั้นไปนอนตรงชั้นสองแล้วกันนะ ไปปูที่นอนกันเอาเอง นอนชั้นสองเหรอ ขอให้โชคดีกับการนอนชั้นสองนะพี่ๆ ทำไมเหรอ ไม่ได้มานาน อาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปก็ได้ ใช่ไหมล่ะ อ๋อ ใช่ อ๋อ แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวก็รู้ พวกเราเจอมาแล้ว อ้าว มากันแล้วเหรอ สวัสดีค่ะคุณแม่ จ้า ไออุ่น ดีจังเลยนะ แม่พามาเที่ยวทะเลด้วย ใช่ ตอนที่ขึ้นไปชั้นสอง รู้สึกว่ามีลางสังหรณ์แปลกๆยังไงไม่รู้อะ ทำไมอะพี่ ไม่รู้สิ แต่รู้สึกว่ามันเหมือนมีใครแอบมองพี่ตลอดเวลาเลย เขาคิดเองแหละมั้ง เดี๋ยวนะ เอมมี่ เลมอน โอ๊ย ใครตบฉันเนี่ย กำลังหลับเลย ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เฮ้ย ทำไมก๊อกน้ำตรงนั้นเปิดเองล่ะ วันนี้จะกลับกันกี่โมง ประมาณเย็นๆนั่นแหละ สตาร์ท มานี่หน่อยสิ ได้ เรียกหนูมาทำไมหรอ ที่บอกว่าขอให้โชคดีเมื่อวานเนี่ย มันหมายความว่ายังไงฮะ ขอถามหน่อย อย่าบอกนะว่าพี่เจออะ ฮะ เจออะไร เมื่อคืนตอนพี่ไปเข้าห้องน้ำ แล้วก๊อกน้ำตรงข้างหน้ามันก็เปิดเอง ใช่ นั่นแหละ หนูหมายถึงแบบนั้นแหละ เฮ้ย งั้นขอบคุณที่บอกด้วยแล้วกันนะ พวกพี่กลับก่อนนะ บาย บายพี่ อ้าว ไออุ่น ทำไมแกยังใส่ชุดนอนอยู่ล่ะเนี่ย ก็หนูลืมเปลี่ยนชุดอะแต่หนูอาบน้ำแล้วนะ ไม่เชื่อดู พี่ม่อนอย่าไปเชื่อมัน มันยังไม่ได้อาบ จะอาบแล้วหรือยังไม่ได้อาบก็ไปเปลี่ยนชุดซะ ไออุ่น ไปเลย